สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ นี้เราจะมาเล่นเกม Hide.io นะครับ Hide.io เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ก็คือเกมนี้เป็นเกมซ่อนแอบนะครับ โซฟาจอคอมพิวเตอร์ กระดานขาวเก้าอี้ เอาอะไรดีครับทุกคน เอาอะไรดี ถังดับเพลิง โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์แล้วกันนะครับ อ่ะ บ้าน บ้านก็เอานาฬิกา โห มีนาฬิกาใหญ่ กระถางดอกไม้ กระ กระถางดอกไม้ ค่ายทหาร อันนี้ด้วย ตุ๊กตาหมู ร้านค้าก็เครื่องอัดลม เอ้ย เครื่องน้ำอัดลม โอเค ไปเข้าร่วมกันเลยครับ ไปเข้าร่วม ไปเข้าร่วม อ่า เริ่มได้ อะไรเนี่ย เริ่มได้รอบ อ่ะ เป็นแบบนี้ หมดเวลาทีมซ่อนแอบชนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะได้เป็นใคร ข้างในนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่โรงงาน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จะได้เป็น คนซ่อน เป็นคนทีมซ่อนแอบ แล้ว โอ้โห ดูเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ตรงไหนดีอะ ตรงไหนที่มันมีอันนั้นเยอะๆ เออ ตรง แอบตรงไหนก็ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ แอบตรงไหนก็ไม่ได้ แล้วผมจะไปแอบอยู่ตรงไหน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เรียงกันอยู่เหรอ เรียงกันอยู่เหรอ เรียงด้วย เรียงด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ได้แล้ว ไหนดูทีมซ่อนหา ดูทีมหากันบ้าง ทีมหาอยู่ไหน ทีมหาอยู่นี่เหรอ ก็ไม่ใช่นะ อยู่นิ่ง นี่ไงอยู่นิ่ง เออ ตกใจ ตกใจ ทีมหา อ่า หาเจอไหม มีอะไรอยู่ข้างๆด้วยเนี่ย ขนมปังเหรอ เฮ้ย น่ารัก ผมอยู่ตรงไหนนะ โอเค อยู่ตรงนี้ เนียนเอาไว้ก่อน เนียนเอาไว้ก่อน อ่า โอ้ อืม อ่ะ สอ อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย สอหอสอวฟอวว อะไรสักอย่าง เหลืออีกสองนาที ตอนนี้ทีมหาก็ เอ้ย มีปิดไมค์ด้วย ตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะครับ อาร์ พี จี เทพ เทพ สวัสดี ยืนงงในดงเลเวลร้อย ผมเลเวลเท่าไหร่นะ มันมีบอกไหม เลเวลสามนะครับ ผมตอนนี้ผม เลเวลสามอยู่ ยังเลเวลสาม อันนี้ เพื่อนมาอยู่ตรงนี้เลยนะ เพื่อนมาอยู่ตรงนี้เลย ถ้าผม อุ้ย ถ้าผมส่งสติกเกอร์อะ อือหือ ใคร มีใครอยู่แถวๆนี้ไหม มองซ้าย มองขวา มองหน้า มองหลัง เออ สติกเกอร์หมดพอดี เขาจะเห็นไหม รถบัสสีแดง ไฟถนน นี่เขาเรียกว่าไฟถนนเหรอ อ๋อ เป็นไฟถนน ไฟถนน ทีมค้นหามีพลังไม่จำกัด ฮะ พลังไม่จำกัดเลยเหรอ สามสิบเจ็ดวิ สามสิบเจ็ดวิเองอะ อุ้ย แค่สามสิบเจ็ดวิ ยังไม่หมดอีก อ่ะ ยี่สิบเอ็ดแล้ว มีหัวใจเดียว ทีมซ่อนจะมีหัวใจเดียว ส่วนทีมหาจะมีอยู่ห้าหัวใจนะครับ นี่ ก็คือโดนตีทีนึงคือแพ้เลย ถ้าเป็นทีมหาก็คือจะหัวใจลดไปอันนึงนะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลาทีมซ่อนแอบ อ่า หมดแล้ว แล้ว อ๋อนี่ไง สำนักงาน สำนักงานผมเป็นอันไหนนะ เอ้า เอาเป็นทีมค้นหาเหรอ เฮ้ย ได้เป็นทีมค้นหา เป็นทีมค้นหานะครับ ผมเป็นทีมค้นหา นึกว่าจะเป็นซ่อน หากพบของที่ซ่อนอยู่ ให้แตะเพื่อต่อยสิ่งของนั้น อืม สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เป็นตำรวจ ตำรวจ เปิดสิ ไปเปิด เฮ้อ ไม่ใช่อ่ะ ของใคร เอา โอ้โหเอ้ย เอ้ย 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 โหเพื่อน แย่ง เพื่อนแย่ง กระดาษขาว ฮะ กระดาษขาวเหรอ อยู่ไหนอะ มีชี้บอกไหม หรือกระดาษขาวจะอยู่ในนี้ เฮ้ย อย่าคิดว่าเนียน เอ้า เอ้า อ๋อ อัน อ๋อ อันนี้ก็มี โอเค โอเค โห หัวใจเหลือสอง เอ้ย หัวใจลดไปสอง สองอันละ ใจลด มันหยุด เอ้ย ตรงนี้ <sighs> เพื่อนเจอนี้เพื่อนก็ตีเลยนะ ไม่ให้ ไม่แบ่งให้เราเลย ไม่แบ่งให้ผมเลยอ่ะ สองนาที เหลือเวลาสองนาที มีเวลาบอกด้วยนะครับข้างบน ถ้าเวลาหมดก็คือ ถ้าทีมหา นี่ไง ฟื้นฟู สองครั้งเหรอ ปกติดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยปติด <laughs> กระโดดสูงมากเลยครับ ผม กระโดดสูงมาก โว้ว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  มัน มันอันนี้ได้ด้วย นี่ นี่มันอันนี้ได้ แล้วกระโดด กระโดดแล้วก็จะอย่างนี้ ใต้นี้ เออ เดี๋ยวนะ เพื่อนไปหาอะไรตรงนั้น เพื่อนติดบั๊กอยู่เหรอ อืม อันนี้ สี่สิบห้าวินาที ทีมค้นหา มีพลัง ไม่จำกัดจริงๆเหรอ โอ้จริงด้วย ไม่จำกัด ไม่จำกัด เย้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 ไม่จำกัด ไม่จำกัด โย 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 จับสิ่งของ เกินไป ไม่ต้องกลัวหมดเลยครับ เฮ้ย เหลือสี่ชิ้นน่ะ โอ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ เหลืออีก โห มีหกชิ้นของเลยเหรอ โอ้โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ตรง คนเดียว อยู่ตรงนี้เหรอ อ้าว แล้วทำไมอันนี้ได้ โจมตีหน่อย ถนนใหญ่ มันอันนี้ได้ไหม กลับไปหน้าเมนู อะ อะ โอ้โห โอ้โห ของใหญ่เกิน ใหญ่เกิน จะไปไหน จะไปตรงไหนดี โอ้ย เป็นบ้าน เป็นบ้าน เออ เป็นบ้านคน เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว เพื่อนอยู่ตรงเนี้ยหกหกห้าสี่ มันเอาอยู่ตรงนั้นเหรอ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แสง
จบ
ดูตาตา
จบ อุ๊ย อ้าว โอเค เล่นเกมเสร็จแล้วทุกคนก็ไปทบทวนบทเรียนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย